วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับถังขยะอัตโนมัตินะครับ ตัวถุงตัวนี้นะครับก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ ตอน 1 อันตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25-30 ถุงนะครับ ทิ้งขยะดูแล้วกันนะครับ อันนี้ผมทิ้งไว้ก่อน สมมติผมใส่ประมาณนี้ แล้วผมก็กดปิดนะครับปึ๊บ คราวนี้ผมจะลองให้มันซีลดูนะครับ กดปุ่มตัวนี้นะครับค้างไว้ 2 วินะครับ มันจะมีเสียงปิ๊ดๆแบบนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ก็ทำการซีลให้เรานะครับ อัตโนมัติแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมอู Thai Superphone ครับ วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับ ถังขยะอัตโนมัตินะครับ จากยี่ห้อ TOWNEW ครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ก็คือเจ้าตัว TOWNEW T1S นะครับ และเจ้าตัว TOWNEW T1 นั่นเองนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัว TOWNEW นะครับแบรนด์นี้เนี่ยเขาก็ผลิตนะครับพวกถังขยะอัตโนมัติเนี่ยหลายรุ่นมากๆนะครับตัวที่ผมนำมารีวิวนะครับจะเป็นตัวถูกสุดนะครับกับตัวแพงสุดเลยก็ว่าได้นะครับเจ้าตัว T1S เนี่ยราคาปกติอยู่ที่ 4,300 บาทนะครับแต่จะมีช่วงจัดโปรนะครับที่เขาจะลดเหลือประมาณอยู่ที่ 2,750 นะและเจ้าตัว T1 ราคาปกตินะครับอยู่ที่ 2,790 แล้วก็ราคาในแคมเปญนะครับจะอยู่ที่ 1,790 บาทเท่านั้นเองนะครับโดยที่ 2 ตัวนี้เนี่ยรูปร่างหน้าตาลักษณะความจุนะครับเท่ากันหมดเลยนะครับจะมีข้อแตกต่างก็คือเรื่องของระยะเวลาในการใช้งานเท่านั้นนะครับก็คือเจ้าตัว T1S นะครับเราสามารถใช้งานได้ประมาณ 50 วันนะครับในการชาร์จแค่ 5 ชั่วโมงเท่านั้นนะแต่เจ้าตัว T1 ตัวนี้นะครับจะใช้เวลาในการชาร์จ 10 ชั่วโมงแล้วก็ใช้งานได้ประมาณ 26 วันเท่านั้นเองนะครับส่วนฟังก์ชันการใช้งานอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดนะครับถังเนี่ยมีความจุอยู่ที่ 15.5 ลิตรนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันนะครับในการเปิดปิดฝาอัตโนมัติเปลี่ยนถุงปิดถุงซีลถุงอัตโนมัติให้เหมือนกันหมดเลยนะครับก็เป็นข้อแตกต่างของ 2 รุ่นนี้เท่านั้นนะแล้วก็ตัวนี้นะครับ T1S เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีก็คือสีขาวกับสีดำนะครับส่วนเจ้าตัว T1 ธรรมดาตัวนี้ก็จะมีเป็นสีฟ้าตัวนี้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูส่วนประกอบต่างของตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับสองตัวนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าฟังก์ชันการใช้งานนะครับเหมือนกันหมดเลยรวมถึงรูปร่างหน้าตาด้วยนะเพราะฉะนั้นผมจะพูดกับตัวสีขาวนี้แล้วกันนะในส่วนของด้านบนตัวนี้นะครับก็จะมีโลโก้ TOWNEW นะแล้วก็ตัวฝาตัวนี้เนี่ยจะเป็นฝาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับซึ่งสามารถใช้งานนะครับได้ 2 แบบก็คือแบบแรกเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับในการโบกมือเนี่ยมันก็ทำการเปิดให้อัตโนมัติแล้วก็ปิดให้อัตโนมัตินะครับหรือถ้าเกิดเราต้องการให้มันเปิดค้างไว้นะครับเราก็เพียงแค่กดปุ่มนะครับที่ด้านหน้านี้1ครั้งเท่านั้นเองนะครับแล้วกดอีกหนึ่งที่เพื่อปิดนะครับในส่วนของการเปลี่ยนถุงนะครับเราเพียงแค่กดนะครับเจ้าตัวปุ่มตัวนี้2ครั้งครับปึ๊ดๆมันก็ทำการซีลถุงนะครับแล้วก็เปลี่ยนถุงให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูวิธีการเปลี่ยนถุงกันบ้างนะครับนี่เลยเวลาเอาออกก็ดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ4มุมแบบนี้นะครับเห็นไหม แล้วก็เอาเจ้าตัวเนี้ยนะครับซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ตัวถุงตัวนี้นะครับก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ ตอน 1 อันตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25-30 ถุงนะครับ โดยที่เจ้าตัวเนี้ยเขาแยกขายนะก็คือจะเป็นตัวเนี้ย6 อันนะครับอยู่ใน 1 กล่องเนี่ยจะขายอยู่ที่ประมาณ 600 บาทนะครับ ซึ่งเวลาที่ทำแคมเปญนะครับเจ้าตัวถุงขยะตัวนี้เนี่ยเขาจะจัดโปรอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปกดสั่งซื้อนะครับในช่วงแคมเปญเนาะผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อตัวถังขยะหรือตัวอะไหล่ต่างๆเนี่ยในช่วงแคมเปญก็จะได้ราคาที่คุ้มกว่านะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็กดมาตอนช่วงแคมเปญนะเพราะว่าผมเห็นราคาเขาลดเยอะเนาะก็เลยจัดมานะครับ ในส่วนของด้านในตัวนี้นะครับเขาก็จะมีระบบในการดูดถุงลมเป่าซีลอะไรพวกนี้ครบเซตของเขานะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลยนะ รวมถึงเราไม่ต้องมานั่งแบบทำความสะอาดอะไรด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่เลอะนะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเก็บอยู่ในถุงเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับที่ด้านหลังตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่มนะครับ power นะครับนี่นะฮะ power อยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีที่ชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จไฟนะครับ ตัวสายชาร์จไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้ให้เรานะครับผมโอเคก็สามารถเสียบตรงนี้เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปเสียบชาร์จกับไฟบ้านหรือว่า power bank ก็ได้นะครับ ก็ถ้าเป็นตัว T1S ตัวนี้นะครับ ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ สามารถใช้ได้ประมาณ 50 วันเลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว T1 ธรรมดาตัวนี้จะชาร์จประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ ใช้ได้เพียง 26 วันนะครับ ก็เลือกเอานะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะซื้อตัวนี้ครับ เพราะว่า ฟังก์ชันเหมือนกันหมดเลย แค่เราชาร์จบ่อยมากกว่าเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นคือใช้ได้เหมือนกันเลยเนาะ กับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของสี ถ้าเพื่อนๆไม่ถูกใจสีนี้ก็คงต้องเล่นตัวแพงนะครับ ที่ราคาแพงกว่านิดนึงนะ ต่อมานะครับ ด้านหลังตัวนี้ก็เป็นตัวฐานนะครับ ในการช่วยพยุงถังไม่ให้มันล้มนะครับ แบบนี้เนาะ ก็ไม่มีแล้วนะครับ มีประมาณนี้เอง โอเค คราวนี้การใช้งานนะครับ เราก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ ด้านหลังเลย พอเปิดเครื่องเสร็จเท่านี้เองนะครับ เวลาใช้งานก็ เปิดขึ้นมาให้อัตโนมัติแบบนี้แล้วนะครับ แล้วมันก็จะปิดเองอัตโนมัติแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ต้องการเปิดค้างไว้แบบเราทำครัวใช่ไหมต้องการให้มันเปิดค้างไว้ กดทีเดียวครับ เห็นไหมมันก็จะเปิดค้างไว้ให้เราเลยแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองทิ้งขยะดูแล้วกันนะครับ อันนี้ผมทิ้งไปก่อน เนี่ยมันก็จะใส่ได้อาจจะไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าถังมันไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับสมมุติผมใส่ประมาณนี้ แล้วผมก็กดปิดนะครับ คราวนี้ผมจะลองให้มันซีลดูนะครับ กดปุ่มตัวนี้นะครับ ค้างไว้2วินะครับ มันจะมีเสียงปิ๊ดๆแบบนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ก็ทำการซีลให้เรานะครับ อัตโนมัติแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวฝาตัวนี้มันจะเด้งเปิดขึ้นมาให้เรานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะซีลนะครับ ตัวถุงข้างล่างให้เรานะครับ แล้วก็เนี่ย ถ้ายังมีถุงเหลืออยู่นะครับ เขาก็จะทำการกางถุงใหม่ให้เราออโต้ด้วยนะ อันนี้ก็คือมันกำลังเป่าลมนะครับ โอเค เรียบร้อยครับอันนี้ก็จะมีเสียงเตือนแบบนี้นะครับ โอเคอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับถ้าถุงมันหมดนะครับมันก็จะไม่สามารถที่จะซีลได้นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับก็วิธีการก็อย่างนี้ครับ นี่มันจะมีตัวนี้ขายแยกใช่ไหมครับอย่างที่เราบอกไปก็ซื้อมานะครับแล้วก็เอามาเปลี่ยนได้เลยแบบนี้นะครับ นี่เราก็ใส่ของใหม่เข้าไป ปึ๊บ แล้วก็เอาตัวฝาตัวนี้ใส่เข้ามาครับเรียบร้อยพอเราเปลี่ยนถุงครั้งแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยทำการกดค้างไว้2วิก่อนนะครับเพื่อให้มันทำการเนี่ยฮะเคลียร์ถุงออกมาให้ได้เป็นแบบนี้นะครับ โอเคสมมุติผมใส่ตัวนี้ทิ้งเข้าไปนะครับแล้วก็อันนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูใหม่นะครับกดค้างไว้2วิ นี่มันก็ทำการซีลถุงนะครับ เนี่ยเห็นปะข้างบนเนี่ยเขาซีลให้เรานะครับแล้วก็ข้างล่างด้วยนะครับมันจะเป็นเหมือนการตัดนะครับเพื่อนๆไม่เหมือนกับแบบเรามากางถุงอะไรเองใช่ไหมครับอันนี้คือเขาจัดการให้หมดเลย เรียบร้อยครับนี่แล้วก็เอาถุงออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม เหมือนกับเขาก็คำนวณให้เรานะครับถ้าขยะมันหนักมากเนี่ยมันก็ตัดยาวหน่อยอะไรแบบนี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้หลักการอะไรในการตัดเหมือนกันนะครับพอออกมานี่ไม่เท่ากันนะเห็นไหม แต่สังเกตว่าเขาก็จะซีลนะครับบนล่างมาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะใส่ขยะเปียกขยะแห้งอะไรนะครับมันก็ไม่รั่วไหลออกมาแน่นอนนะครับ เรียบร้อย นี่เห็นไหมไม่ต้องทำอะไรเลยครับมือไม่เลอะจบสบายนะครับมันก็กางออกมาให้เราแบบนี้เองเลยนะครับถือได้ว่า ใครที่แบบต้องการความสะดวกเนาะและแบบที่บ้านเนี่ยทิ้งขยะไม่ค่อยเยอะนะครับถังขยะตัวนี้เนี่ยก็น่าจะใช้ได้นะครับค่อนข้างจะนานเนาะก็อยู่ที่ว่าบ้านไหนละกันเนาะว่าใช้ขยะเยอะน้อยขนาดไหนรวมไปถึงไอ้เรื่องของถุงตัวนี้เราก็ต้องมาคำนวณดูนะครับว่าเฮ้ย มันจะคุ้มค่ากับการที่เราต้องซื้อไอ้ตัวถุงแบบนี้ที่ต้องเป็นลักษณะพิเศษของเขาเนี่ยมาใช้งานหรือเปล่านะครับในแง่ของความคุ้มค่าก็แล้วแต่ใครแล้วกันเนาะว่าสนใจหรือไม่สนใจยังไงแต่ถ้าเกิดในเรื่องของความสะดวกสบายหรือความเก๋ไก๋เนี่ยผมว่ามันได้เต็ม10เลยนะคือมันเจ๋งมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมือเราเนี่ยไม่เลอะขยะเลยนะครับในส่วนของความเหนียวของถุงนะเดี๋ยวผมจะลองดึงดูนะครับเนี่ยต้องออกแรงขนาดนี้เลยนะครับถึงจะขาดได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ขยะหนักๆนะครับก็ผมมองว่าถ้าเราถือไปทิ้งเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามันต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันนะในการดึงเนี่ย โอเคนะครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเจ้าตัว TOWNEW นะครับทั้งรุ่น T1S และรุ่น T1 นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าทั้ง2ตัวเนี้ยฟังก์ชันเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับต่างกันเรื่องของแค่ระยะเวลาในการใช้งานนะครับก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับถังขยะนะครับอัตโนมัติ TOWNEW นะครับทั้ง2รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะครับแล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย